เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาพูดคุยแมตช์การแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยของเราพบกับทีมชาติเวียดนามในศึก CV ลีกประเภทชายเลกที่ 1 ต้องบอกเลยว่าผลงานของหนุ่มไทยเองก็ถือว่ายอดเยี่ยมกับ 2 นัดที่ผ่านมาครับเอาชนะอินโด 3-1 เอาชนะฟิลิปปินส์มา 3-0 และเกมนี้ต้องโคจรมาเจอกับทีมชาติเวียดนามที่แพ้มา 1 ชนะมา 1 โดยเป็นการแพ้ฟิลิปปินส์ 3-0 และก็ชนะกัมพูชามา 3-0 ซึ่งในตารางคะแนนตอนนี้ทีมชาติไทยของเราครับก็อยู่อันดับ 1 ของตารางส่วนฝั่งเวียดนามเองอยู่อันดับที่ 4 ของตารางและก็ต้องบอกเลยว่าโค้ชปาร์คไม่มีออมมือไม่มีลดเพดานเกมนี้เนี่ยก็ส่ง 6 คนแรกนำทัพมาโดยอมรเทพนะครับตัวหลักตัวตั้งตัวตีกับหัวเสาของเราตีมือซ้ายโหดๆนะครับเกมที่แล้วทำไป 20 อัพเลยกับคะแนนในการโจมตีอีกคนนึงครับก็เป็นบอลเร็วนะครับกฤษดาตามมาด้วยบุญญาฤทธิ์อนุรักษ์ประเสริฐและก็ชัยวัฒน์นี่คือผู้เล่น 6 คนแรกของไทยเราถือว่าเป็นชุดเดิมที่จัดหนักจัดเต็มมาตั้งแต่เกมแรกของการแข่งขัน CV League นะครับโดยรูปเกมในเกมนี้ครับเซตแรกเนี่ยก็ต้องชื่นชมนักกีฬาไทยของเราทุกคนนะครับที่เล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมถึงแม้ว่าจะโดนฝั่งเวียดนามเนี่ยขึ้นนำก่อน 2-0 ก็ตามแต่เราเองก็พยายามไล่บี้พยายามไล่ตีเสมอแลกแต้มกันดุเดือดตลอดเวลาตลอดทุกช็อตเลยนะครับซึ่งฝั่งของเวียดนามเองเขาก็ออกมาหนีห่างได้ตั้งแต่แต้มที่ 6 ของการแข่งขันนะครับพอได้แต้มที่ 6 ปั๊บเขามีแต้มไหลเลยนะครับ6 7 8 9 10 จนถึง 12 คะแนน 13 คะแนนเนี่ยเรายังก็ขยับมาเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นโดยเซตแรกเองก็เหมือนกับว่าเวียดนามจะชนะเราแบบสบายๆนะครับแต่ด้วยวิธีการเล่นของโค้ชปาร์คเองมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะการเล่นบอลเร็วกับหัวเสาเนี่ยโค้ชปาร์คมีการ rotation และก็สลับตำแหน่งกันได้เหมาะทุกจังหวะมากซึ่งเราเองก็ยังเน้นเกมรุก key player ก็เป็นฝั่งของอมรเทพที่เซตแรกกดไปจุกๆ5คะแนนครับจากการโจมตี4จากการบล็อกอีก1คะแนนโดยอมรเทพเนี่ยมือซ้ายของเขาก็ถือว่าเป็นข้อมือสวรรค์ได้เลยนะครับทุบไปทีไรโอกาสเป็นแต้มสูงมากจนฝั่งของเวียดนามเนี่ยตามบล็อกตามประกบไม่ทันพอหลังจากที่เราตีเสมอได้ 20-20 ตอนนั้นเองเวียดนามก็รับบอลแรกหลุดไปเยอะแล้วก็เหมือนมีความกดดันซึ่งมันตรงข้ามกับไทยเราครับที่มีโมเมนตัมดีกว่าโดยเป็นอมรเทพเป็นอนุรักษ์ที่ช่วยกันทำแต้มจนพลิกแซงขึ้นนำ 22-20 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็รันต่อยาวๆเลยครับ 23 24 คือเราแบบทำให้เวียดนามหลงไปเลยถึงขั้นต้องเล่นกันต่อถึงแต้มเดียวนะครับแล้วแต้มเดียวก็กลายเป็นทีมชาติไทยของเราแหละชุดนี้ความนิ่งเนี่ยเยือกเย็นอยู่แล้วนะครับก็เอาชนะไปได้ 31-29 คะแนนจากการปิดเซตของกฤษดาครับที่ทุบจุกๆลงไปจบเซตแรกปั๊บเนี่ยกฤษดาก็ทำได้4คะแนนครับอนุรักษ์ทำได้4ชัยวัฒน์ทำได้4และก็ประเสริฐทำได้4นั่นก็หมายความว่าผู้เล่นตัวจริงของไทยเราทั้ง 5-6 คนเนี่ยมีส่วนสำคัญในการทำแต้มทุกคนเลยนะครับจะปล่อยผ่านใครไม่ได้ส่วนฝั่งของเวียดนามเองเขาก็มีอยู่1คนที่ทำแต้มได้ดีนะครับก็เป็น เหงียนงอกทานนะครับที่ทำได้7คะแนนในเซตที่1กับการเจอไทยเราก็เรียกว่าเซตแรกนั้นทำให้แฟนเวียดนามฉุนพอสมควรเลยที่เรามาพลิกแซงได้แบบนี้นำมาตลอดตั้งแต่ต้นเซตแต่ช่วงท้ายเซตเนี่ยความนิ่งความเยือกเย็นเรามีดีกว่านะครับดีพอที่จะเอาชนะไปได้ในเซตที่1ส่วนในเซตที่2ครับเซตนี้ต้องยอมรับอีกจุดหนึ่งนะว่าเวียดนามเขามีเกมรุกที่เด็ดขาดมากนะครับคือขึ้นเกมรุกทีใดเนี่ยโอกาสที่จะติดบล็อกโอกาสที่จะตีออกมันยากมากแล้วความเฉียบคมความต่อเนื่องเขามีดีกว่าเราแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่ดีนะครับถึงแม้ว่าจะโดนนำก่อนก็ตามก็พยายามไล่มาพยายามทำแต้มตีเสมอพยายามชิงจังหวะอยู่ตลอดซึ่งเซตนี้ไม่ค่อยเน้นบอลเร็วมากเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอนุรักษ์กับอมรเทพที่พยายามตีแถว2อย่างอมรเทพเนี่ยตี3เมตรกลางบ่อยครับตีแถวหลังหรือว่าอนุรักษ์เนี่ยก็โฉบมาตีหัวเสาบ่อยเกมรุกของเราก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะแต่ส่วนใหญ่เกมรับของเรายัง defense ขึ้นมาไม่ได้พอเจอลูกตบพอเจอบอลหลายจังหวะของเวียดนามเขาสามารถเอาชนะเราไปได้โดยจุดที่ต้องแก้แบบเห็นได้ชัดเลยก็คือ timing จังหวะแลกแต้มที่เราต้องแน่นให้มากกว่านี้นะครับส่วนใหญ่การแลนรี่การดวลแต้มต่อแต้มเนี่ยเราจะหลุดไปมากกว่าเวียดนามส่งผลให้เขาเนี่ยขึ้นนำเราห่าง 2-3 คะแนนแล้วการนำแบบนี้ต่อเนื่องเยอะด้วยนะครับจุดที่ต้องแก้เลยก็คือห้ามให้เวียดนามเนี่ยขึ้นนำก่อนถ้าเกิดเราขึ้นนำได้เราโฉบแต้มได้ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะชนะและในเซตที่2ก็กลายเป็นเวียดนามครับที่เอาชนะเราไป 25-22 คะแนนด้วยการทำเวลาไปเพียงแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงโดยหลังจากจบเซตที่2ครับความโดดเด่นที่แตกต่างก็เป็นแบบที่ผมพูดเลยกับสถิติการเล่นเป็นเรื่องของเกมรุกนะครับที่ฝั่งเวียดนามมีความเด็ดขาดมากกว่าเขาทำแต้มจากเกมรุกได้ถึง16คะแนนส่วนไทยเรามีเพียงแค่11คะแนนและก็แต้มจากการบล็อก3คะแนนฝั่งไทยมี2คะแนนแต้มจากการเสิร์ฟเนี่ยได้เอสถึง2คะแนนสำหรับเวียดนามนะครับไทยเราไม่ได้เลยยังรวมไปถึงแต้มจากความผิดพลาดเนี่ยอันนี้ไทยเราดูดีกว่านะครับไทยเราได้มาถึง9คะแนนส่วนเวียดนามได้มาแค่4คะแนนเท่านั้นหรือว่าจะเป็นผู้เล่นทำแต้มสูงสุดของไทยเราในเซต2ครับก็เป็นอมรเทพคนเดิมนะยืนคู่กับอนุรักษ์เหมือนเดิมแต่ว่ามีชัยวัฒน์กับประเสริฐเนี่ยแทรกขึ้นมาหน่อยส่วนบอลเร็วของเราอย่างที่ผมบอกครับโค้ชปาร์คไม่ค่อยเล่นเลยเรียกว่าไม่เล่นเลยดีกว่ากฤษดาเนี่ยทำได้เพียงแค่1คะแนนและก็ณรงค์ฤทธิ์เนี่ยทำได้เพียงแค่1คะแนนจากการบล็อกเรียกว่ารูปแบบการเล่นแตกต่างพอสมควรกับเซตแรกนะครับเซตแรกเรามีบอลเร็วที่ดูโดดขึ้นมาแต่ว่าเซตนี้ส่วนใหญ่ก็เล่นเกมรับ defense บอลขึ้นมามันก็เลยทำให้เกมรุกไม่ต่อเนื่องมากเท่าไหร่ส่วนในเซตที่3ครับเซตนี้ก็ต้องยอมรับว่าเวียดนามเขาแก้เกมเรามาดีแก้ทางเรามาดีมากเพราะบล็อกบอลเร็วของกฤษดาแบบอยู่เลยครับจนโค้ชปาร์คต้องเปลี่ยนตัวออกเซตนี้ชัดเจนเลยก็เป็นเรื่องของความเด็ดขาดนะครับที่ฝั่งเวียดนามยังมีความเด็ดขาดมากกว่าเราและเขาก็บล็อกเกมรุกของเราอยู่เลยนะโดยเฉพาะอมรเทพครับอมรเทพเนี่ยตีผ่านบล็อกได้นะครับแต่เหมือนตีแรงตีหนักไปหน่อยแล้วก็ ออกค่อนข้างบ่อยเลยซึ่งจากที่เราจะตามตีเสมอได้อยู่แล้ว 18-19 สุดท้ายเนี่ยก็ยังเป็นเวียดนามที่ทิ้งห่างเราได้ไปอีก 2-3 คะแนนแล้วหลังจากนั้นรูปเกมมันก็เปลี่ยนไปนะครับเราก็พยายามเปลี่ยนตัวพยายาม rotation ถอดกฤษดาออกเปลี่ยนกฤษดาลงมาสุดท้ายก็ยังทำอะไรไม่ได้ความเด็ดขาดความต่อเนื่องเรายังไม่มีครับและก็อีกจุดหนึ่งจังหวะเสิร์ฟบอลผู้เล่นของเวียดนามเสิร์ฟบอลได้ดีมากนะครับเรียกว่าเสิร์ฟตัดเกมรุกเราอยู่หมัดเลยเรารับบอลแรกไม่ดีเนี่ยบอลต่อเนื่องกันเราก็เล่นไม่ได้นะครับต้องฟรีบอลต้องถ่ายบอลออกมาให้เวียดนามสุดท้ายเขาก็สวนเราแบบเจ็บจี๊ดเลยซึ่งก็พลิกขึ้นนำเราและก็เอาชนะไป 25-18 คะแนนเซตนี้ถือว่าเป็นเซตที่พวกเขาเอาเราอยู่แต่ก็ถือว่ามองดูตามสถิติแล้วเนี่ยเกมรุกเราไม่ได้เป็นรองเลยนะครับเกมรุกเราอยู่ที่14คะแนนนะเท่ากันกับเวียดนามเกมการบล็อกก็ฝั่งละ2คะแนนเท่ากับเวียดนามแต่ว่าสิ่งที่เราผิดพลาดในเซตที่3เนี่ยก็เป็นความผิดพลาดของตัวเองล้วนๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตีออกการเสิร์ฟไม่ข้ามการรับบอลไม่ได้เนี่ยเวียดนามได้ไปถึง9คะแนนครับส่วนเราได้ไปเพียงแค่2คะแนนเท่านั้นนี่ก็คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้เราแพ้ไปในเซตนี้ซึ่งพอมามองผู้เล่นทำแต้มสูงที่สุดครับก็เป็นชัยวัฒน์นะครับที่ทำไป6คะแนนอนุรักษ์ทำไป1คะแนนประเสริฐทำไป3คะแนนอมรเทพทำไป1กฤษดาทำไป1แล้วก็ทูปประดิษฐ์ทำไป1คะแนนเซตนี้เนี่ยชัยวัฒน์บอลเร็วก็มีความโดดเด่นเพิ่มขึ้นมาแต่อย่างที่ผมบอกไปเราผิดพลาดในเรื่องของความเด็ดขาดนะครับเราไม่เด็ดขาดกันเองไม่งั้นเราไม่แพ้เวียดนามนะเวียดนามเขาก็มีกดดันอยู่บ้างมีโมเมนตัมเสียอยู่บ้างโดยเฉพาะในช่วงท้ายเนี่ยก็เห็นชัดเลยว่าพวกเขากดดันหลังจากที่ไทยเราทำแต้มไล่จี้มาหลายต่อหลายครั้งแต่สุดท้ายเราก็ยังตามอยู่2-1 เซตโดยในเซตที่4ครับเซตนี้เนี่ยเริ่มต้นเซตมาก็ยังเป็นเวียดนามที่เขารักษาโมเมนตัมของตัวเองได้นะครับคือมีการเล่นหลากหลายและก็มีสับหลอกหน้าบล็อกของเราอยู่ตลอดเวลาโดยรูปแบบการเล่นของเวียดนามนั้นก็จะมีตัวตีหลอก1คนและก็จะยกข้ามฝั่งไปให้หัวเสาอีกฝั่งหนึ่งตีเลยก็จะทำให้บล็อกของเราตามไม่ทันหรือว่าดวล 1-1 เนี่ยเวียดนามเขาตีผ่านได้อย่างที่ผมบอกไปความเด็ดขาดเนี่ยเขาจะมาเป็นแบบ 3-4 แต้มรัวๆเลยสำหรับเกมรุกของเวียดนามนะครับส่วนไทยเราก็จะมาทีละแต้มแต่เวียดนามมา 3-4 แต้มโอ้โหตอนนั้นเป็นเซตที่ไทยเราก็ต้องปรับวิธีการปรับกลยุทธ์กันพอสมควรครับเพราะถ้าเกิดแพ้ในเซตนี้ก็จะแพ้ไปเลยแต่ด้วยเรื่องของการแก้เกมโค้ชปาร์คเนี่ยที่ขอเวลานอกปั๊บเหมือนจะเห็นรูปแบบเกมรุกของเวียดนามนะว่าฝั่งนั้นเนี่ยเล่นยังไงบ้างกับเกมรุกก็จะเล่นสไตล์เดิมเลยนะครับยกหลอกยกเซตหลอกแต่ที่เขามีก็คือความเด็ดขาดครับที่เรายัง defend เกมของพวกเขาไม่ได้สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นฝั่งเวียดนามที่ขึ้นนำเราแบบห่างเลยครับ 17-13 คะแนนและก็มีบางช่วงบางช็อตด้วยนะที่ไปฟ้องผู้ตัดสินไป โวยกับผู้ตัดสินจนต้องเล่นใหม่กับแต้มนั้นนะครับถ้าเกิดไม่โวยเนี่ยแต้มจะเป็นของไทยเราซึ่งก็น่าจะเปลี่ยนโมเมนตัมได้แต่ฝั่งเวียดนามเนี่ยไปโวยตั้งแต่ต้นเซตต้นเกมเลยก็เลยทำให้รูปเกมมันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือกลายเป็นโมเมนตัมของเวียดนามที่มาดีกว่าแบบชัดเจนครับขึ้นเกมรุกเขาก็ทำได้ส่วนเกมรับก็ตามบล็อกอนุรักษ์กันแบบสนั่นหวั่นไหวจนทิ้งห่างเราอีกครับ19-15 คะแนนและสุดท้ายก็เป็นฝั่งของเวียดนามที่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยของเราไปได้สำหรับเซตที่ 4 รวมสกอร์เนี่ยไทยเราก็แพ้ไป1-3 เซตผู้เล่นทำแต้มสูงสุดของไทยเราครับก็เป็นอนุรักษ์นะรองลงมาก็เป็นชัยวัฒน์รองลงมาก็เป็นอมรเทพอมรเทพเนี่ยอาจจะไม่ดุดันเหมือนกับ2เกมที่ผ่านมาครับเนื่องจากโดนสเกลหนักมากๆและก็มีกฤษดามีประเสริฐเรียงกันมาตามลำดับเลยแต่ไทยเราก็ยังมีโอกาสคว้าแชมป์ในเลกแรกได้อยู่ครับเพราะเวียดนามเนี่ยเหมือนยังต้องเจอเกมยากกับแมตช์ต่อไปแต่ว่าไทยเราจะไปเจอกับเขมรที่แพ้มา2เกมรวดยังไงก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับนักกีฬาไทยของเราด้วยกับการแข่งขัน CV League ในเลกที่1นะครับและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลไทยเราแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย